สวัสดีค่ะ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะคะ คุณรู้หรือไม่นะคะ คนส่วนใหญ่มักซื้อกลูต้ามาทานนะคะ เพื่อผิวขาวผิวกระจ่างใสนะคะ วันนี้มีตัวอย่างของกลูต้ามาให้นะคะกลูต้าช็อตนะคะ มีพี่โดมปกรณ์ลัมเป็นนายแบบนะคะ เป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่ากลูต้าคืออะไรนะคะ ก่อนอื่นฝากกดหัวใจและกดติดตามด้วยค่ะกลูตาไทโอนนะคะ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ที่สำคัญที่สุดในร่างกาย และจำเป็นต่อเซลล์ต่างๆในร่างกายนะคะ ช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรง และยังช่วยรีไซเคิลโมเลกุลที่ไม่เสถียรนะคะทำให้เซลล์กลับมาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า4หน้าที่สำคัญของกลูตาไทโอนมีอะไรกันบ้างค่ะ ข้อ 1 ค่ะกำจัดสารพิษนะคะ ที่เป็นอันตรายต่อตับ รวมไปถึงนะคะ ยับยั้งสารพิษที่เป็นโลหะหนักด้วยนะคะ 2. ต้านอนุมูลอิสระ ช่วยป้องกันเซลล์ระบบประสาท ไม่ให้เกิดภาวะเสื่อมมากขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ให้ถูกทำลายจากอนุมูลอิสระค่ะ 3. ดูแลผิวปรับผิวให้กระจ่างใสนะคะ กลูต้าเนี่ยสามารถยับยั้งนะคะเอนไซม์ไทโรซิเนตนะคะทำให้โทนสีผิวกระจ่างใสขึ้นค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ เสริมระบบภูมิคุ้มกันนะคะ กระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดขาวให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีปริมาณมากขึ้นด้วยค่ะ อย่างกลูต้าช็อตนะคะที่นำมาในวันนี้นะคะ ก็ทานง่ายนะคะ เมื่อเรารู้ประโยชน์นะคะ รู้หน้าที่สำคัญแล้วนะคะ เราก็ลองแกะทานดูนะคะ แค่ฉีกซองนะคะ แล้วก็เทใต้ลิ้นนะคะละลายเลยนะคะ ทานง่ายค่ะ กินตอนท้องว่างนะคะ แค่คุณฉีกซองนะคะ สามารถป้องกันผิวนะคะ จากแสงแดดได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะออกกำลังกายหรือไปสนามกอล์ฟนะคะ คุณก็ทานได้นะคะ ค่อยๆเทลงนะคะ ตรงใต้ลิ้นนะคะ1กล่องนะคะ มี15ซองนะคะ ก่อนอื่นคุณก็ต้องดูก่อนนะคะ จะทานอะไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนนะคะ หรือกลูต้าช็อตนะคะ หรือจะเป็นวิตามินซีนะคะ หรือจะเป็นสารหรือเสริมผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่างๆนะคะ คุณก็ต้องดูผลดูหน้าที่ของมัน แล้วก็สาระสำคัญของเขานะคะว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไรบ้างนะคะ และที่สำคัญนะคะ มีสารสกัด 36 ชนิดหรือเปล่านะคะ ถ้ามีสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ตรงนี้ปลอดภัยและมีอย.ก็ถือว่าปลอดภัยค่ะ ฝากด้วยนะคะ กลูต้าช็อตค่ะ